ช่อน2ตัว3โลกว่าครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาของลุงอำนาจครับ ตะเพียน ใส่แทง สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบเจอกันอีกแล้วครับ กับช่องตกปลาเล็กๆช่องทีมงานหากินหมาน หลังจากที่ ห่างหายไป ก็นานอยู่พอสมควรสำหรับการ ตกปลานะฮะ ช่วงวันหยุดยาวผมก็มีโอกาสได้กลับบ้าน ก็วางคันเบ็ดไป2 อาทิตย์นะครับ หันไปจับ กล้องถ่ายการไล่ล่าต่อ ที่บ้านต่างจังหวัด เพราะที่นู่นที่จังหวัดบึงกาฬนี่ยังเยอะยังมีเยอะยังมีให้ล่าแต่ตอนนี้เรากลับลงมาในกรุงเทพแล้ว ก็ออกมาตกปลาครับ แต่การมาตกปลาวันนี้ ดูอย่างที่เห็นและเสียงที่คุณได้ยินตอนนี้ ภาพและเสียงที่คุณได้ยินตอนนี้ มันน่านอนมากกว่าการตกปลา เนี่ยผมเพิ่งจะ มาถึงจุดหมาย แล้ว อยู่บ้านแม่งแดดแก่เลย พอออกมาถึงที่พวกฝนตกโอ้ หนักเลยตอนเนี้ย ดูเลยท่านนี่ ดูครับ รอครับรอเขาหยุดครับผม ผมมันจะมาตกปลาช่อนวันนี้ มากับลุงอำนาจลุงอำนาจแกลง นั่นไป ให้แกลงหน้าดินครับ อ่ะ รอครับผม หยุดแล้วครับ เป็นนิมิตหมายดีแล้ว แล้วก็ยังมีอยู่นิดหน่อย แต่ฟ้าแจ้งแล้วเด้ นะครับ มีแสงมีแดดแล้วครับ โอเค อ้าวแดดออกแล้วโอ้โดน ฟ้าแจ้งจางปาง มันอะไรวะเนี่ย ไปลุย แล้วพอเปลี่ยนกระดี่ เปลี่ยนกระดี่เป็นหนึ่งเสร็จแล้ว มาแล้วพี่น้องอ้าปากซีวีซีวีมาแล้ว นี่ นี่ครับ
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่
ใส่เบ็ดครับผม
ใจมาเป็นแฟนกับไอ้ายได้ไหมวันว่าชาม
สุดยอดครับ
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมาน
ไซส์ โลกว่า
ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลายถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับไอ้ายได้ไหมสิให้คุยน้องคอกหนึ่ง
เต็มคำครับ
เป็นคนธรรมดาหน้าตาบ่ดีอย่างใครเขาไอ้เป็นคนบ้านนอกมาจากอีสานผู้ไทยก็ตกลาวเพิ่งจบม.6 ก็ยังบ่ฮู้ประสีประสาอย่างดอกก็อยากสิมีผู้สาวนำเขา จีบสาวก็ยังบ่เก่งแค่เป็นแค่เด็กเลี้ยงควายบ่เคยกิน KFC พิซซ่า
สอง ครับ ตัวที่สองครับพี่น้อง ลากเบาๆ เสร็จเข้าแล้วครับ
พี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่ ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจ
นี่ครับผลงานของเฮา
มาเป็นแฟนกับไอ้ายได้ไหมวันว่าทาม ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลาย
ตัวที่สองของกระดี่เป็นหนึ่ง กระดี่แดงครับมือนี่เพิ่นเล่นกระดี่แดงอย่างเดียวครับ
ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับไอ้ายได้ไหมสิให้คุยน้องคอกหนึ่ง
นี่ครับ สวยๆครับใส่เล็กกว่าตัวแรกหน่อยนึงครับ มาแล้วครับตัวที่สอง เล็กกว่าตัวแรกหน่อยนึงครับ
เป็นคนธรรมดาหน้าตาบ่ดีอย่างใครเขาอายเป็นคนบ้านนอกมาจากอีสานผู้ไทยก็ตกลาวเพิ่งจบม.6 ก็ยังบ่ฮู้ประสีประสาอย่างดอกก็อยากสิมีผู้สาวนำเขา จีบสาวก็ยังบ่เป็นแค่เป็นแค่เด็กเลี้ยงควายบ่เคยกิน KFC พิซซ่าชาบูเคยกินแต่อ้อมบักหอยแกงน้ำไม่ไข่มดแดง
เอาผลงานวันนี้ครับ ตายแล้วมั้งตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ นั่น ตายจริงๆด้วยตัวใหญ่
แล้วเธอจะรับได้ไหม รับได้บ่รับได้บ่
ก็
ผู้สาว
นี่เลยครับวันนี้
สาวบ่เป็นก็เห็นใจอ้ายแน่ ถึงแม้ว่าอ้ายบ่หล่อหน้าตาอ้ายคือหมาวอแต่ถ้าได้รักใครแล้วก็รักจริง
นี่ครับ สองแต้มงามๆครับ
มาถึงพี่ไม่หล่อ
ใหญ่โคตร โอเค ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่รับชม ช่อง หากินหมานวันนี้ ขอบคุณมากขอบคุณ จริงๆครับ ถึงไม่กดไลค์แค่รับชมผมก็ดีใจแล้วครับผม ขอบคุณครับ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปตกปลาช่อนวันนี้ ผม คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วครับนี่เป็นผลงานรวมครับผม ช่อน2ตัว3โลกว่าครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาของลุงอำนาจครับ ตะเพียน ไซส์ใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง ได้ยี่สกมาด้วยหมานครับวันนี้หมานอยู่ ประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณครับขอบคุณ FC ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่เป็นผลงานรวมของเราวันนี้เราแยกกันตี <laughs> จะแยกกันตี มาถึงปุ๊บแกก็ วิ่งชนกับเตาแล้วลุงอ่ะ โอเค ขอบคุณครับ